สุขอยู่ที่ใด MK สุกี้ แต่รู้ไหมคะว่า MK Group เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ร้านสุกี้เท่านั้น และรู้ไหมคะว่าร้านอาหารร้านแรกที่เขาเปิดเนี่ยไม่ได้เป็นสุกี้ แต่ว่าเป็นร้านอาหารไทยค่ะ MK เนี่ยเป็นร้านอาหารธุรกิจครอบครัวที่เป็นร้านเล็กๆค่ะ เปิดที่ย่านสยามสแควร์ โดยคนที่ดำเนินกิจการเนี่ยนั่นก็คือคุณป้าทองคำ และอาหารที่ขึ้นชื่อก็เป็นเมนูอาหารไทยทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ ยำแซ่บๆ หรือแม้แต่เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย คุณป้าทองคำได้รับการชักชวนให้ไปเปิดร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า และห้างห้างนั้นก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว โดยคุณป้ามีการเปลี่ยนชื่อค่ะ จาก MK เป็น Green MK แต่ว่าก็ยังคงเป็นร้านอาหารไทยอยู่ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณป้าได้มีการเปลี่ยนจากร้านอาหารไทยเป็นร้านสุกี้ค่ะ และปัจจุบันนะคะอยู่ภายใต้บริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน หรือว่า MK Group และมีร้านอาหารที่น่าสนใจมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้าน MK สุกี้ที่มีถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า สาขา MK Go ห้า สาขา MK Life สี่ สาขา ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สาขา ร้านอาหารญี่ปุ่นฮากาตะ หนึ่ง สาขา ร้านอาหารญี่ปุ่นมิยาซากิ แปด สาขา ร้านอาหารณสยาม หนึ่ง สาขา ร้านอาหารเลอสยาม สาม สาขา ร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ด สี่สิบเอ็ด สาขา บิซซี่บ็อกซ์ สอง สาขา และร้านเลอเพอร์ทิก สาม สาขา นอกจากนี้นะคะ MK Group เนี่ยเขายังส่ง สาม แบรนด์ร้านอาหารที่ไปเจาะตลาดต่างประเทศอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือร้าน MK สุกี้ที่ญี่ปุ่นถึง ยี่สิบห้า สาขา เวียดนาม ห้า สาขา ลาว สาม สาขา ร้านอาหารญี่ปุ่นมิยาซากิ ลาว หนึ่ง สาขา และล่าสุดคือร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดที่มาเลเซียถึง สาม สาขา และกำลังเตรียมเปิดเพิ่มอีก ห้า สาขาภายในปีนี้ค่ะ